คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบล่างตลอดชีพ สูตรที่สามนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะ เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ สถิติให้ให้เห็นตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับลองดูครับ ดับสิบล่างตลอดชีพสูตรที่สองสูตรที่สามไม่ใช่สูตรที่สองโดยสูตรอ่ะเราให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามาดูสถิติร่วมกันนะครับ เราจะในส่วนของหน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่สอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ของที่สิบสองให้ดับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับสองไม่พบในหลักสิบล่าง เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับสิบหกมีนาคมหกสอง สิบหกมีนาคมหกสองครับคำนวณเลขดับได้เลขสอง สอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับสิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบล่างครับสองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับสิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับสิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบล่างครับสิบห้ากรกฎาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหนึ่งสิงหาคมหกสอง หนึ่งสิงหาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองอ่ะสักครู่นะครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสองเลขสองนะ เลขสองเรามาดูครับเลขสอง สองนั้นไม่พบใน หลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสอง สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลข สี่ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับลองดูนะเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันสิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ อ่าแต่ก่อนสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดนะเลขแปดเรามาดูนะเลขแปดก่อนนะเลขแปด แปดเรามาดูแปดแปดแปดดูแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้านั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะเรามาดูครับเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า เลขห้าเรามาดูนะเลขห้า ห้านั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปดเลขแปดครับเรามาดูนะเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก เลขหกครับเรามาดูนะเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก เลขหกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม เลขสามนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่เลขสี่นะเรามาดูครับเลขสี่ เลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดครับ เจ็ดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยเก้า เป็นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวก แปดเป็นยี่สิบ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบสองใส่สอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่งนั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับสิบหก สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ด นะครับเลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบล่าง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ด นะครับ เลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบล่าง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ด สอง บวกเจ็ดเป็นเก้า เก้า บวกห้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่เป็นสิบห้าอ่าเป็นสิบสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็เป็น สี่ไปไหนเนี่ยพอจะเติมสี่กันนะ สิบอ่าสิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบสี่ระดับเลขสี่ครับในหลักสิบล่างนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณเลขดับได้เลขสี่ หนึ่งธันวาคมครับหกสี่ออกศูนย์สามสอง ศูนย์สามสองเจ็ดหก นะครับสิบหกพฤศจิกายนคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สิบหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสองนะครับ ดับหลักสิบล่างเลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ นะครับถูกต้องนะ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นอ่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับเอาผลรวมก่อนนะครับเป็นสิบ จะเป็นสิบนะสิบ สิบบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบใส่ศูนย์ได้ดับเลขศูนย์ครับ ในหลักสิบล่างนะครับ เห็นนะครับสถิติตั้งแต่ปีหกสองนะ
หนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างแปดสอง นะครับ เจ็ดบวกด้วยสองบวกด้วย หนึ่งบวกเป็นบวกรวมกันได้เท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์คงที่เป็นสิบนำค่าหลังมาวางครับคือเลขศูนย์ นะครับ เลขศูนย์เรามาดูนะครับในส่วนของ ดับหลักสิบล่าง นะครับ เลขศูนย์ นะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม นะครับเลขศูนย์ เลขศูนย์ครับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับเห็นไหมครับเดินดีมากเลยนะเรามาดูนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม นะครับเก้า บวกด้วยสามบวกด้วย สองเป็นผลรวมเท่าไหร่ครับได้ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่ได้ผลรวมสิบสี่ใช่ไหมครับสิบสี่บวกด้วยศูนย์ สิบสี่บวกด้วยศูนย์ก็เป็นสิบสี่ก็ใส่ สี่ครับได้ดับเลขสี่นะ อ่าโอเค นะครับผมใส่มาดูนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหก นะครับ เลขสี่ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ เก้า บวกด้วยหก บวกด้วยเก้า เป็นเท่าไหร่ครับเป็น เป็นยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่ สักครู่ครับยี่สิบสี่บวกศูนย์คงที่ครับ ยี่สิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็ได้ยี่สิบสี่นะครับเรานำค่าหลังมาตอบคือเลขสี่ครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ เลขสี่ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับเลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่เอ่อหกขออภัยครับต้องเป็นหกห้าแล้วนะ ก็เป็นหกห้านะครับ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสองนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้าเป็น สิบเอ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งครับ ใส่ค่าหลัก หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับเลขหนึ่งไม่พบใน หลักสิบล่างครับ เรามาดูนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวก ห้าเป็น เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็น เก้าครับ ได้ดับได้เก้าครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก เอ่อ คำนวณในส่วนของดับสิบล่างได้เลขเจ็ดใช่ไหม เรามาดูเลขเจ็ด หนึ่งมีนาคมครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างศูนย์เจ็ด เลขเจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างนะ ถูกต้องนะ ต่อมาหนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างศูนย์เจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้า เท่ากันไหม อ่า เก้า เก้าบวกศูนย์ของที่ล่ะ เก้าบวกศูนย์ของที่เป็นเก้า ได้ดับได้เก้านะ โอเค สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกแปดหก แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม หลักสิบล่าง เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมครับ เรามาดู สามบวกสาม เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ของที่เป็นสิบสี่ ใส่สี่ครับ ใส่ค่าหลัง สี่ ต่อมาครับ หนึ่ง สิบ หนึ่งเมษายนครับ ออกหกหนึ่งแปด สองตัวล่างหนึ่งศูนย์ เลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาเรามาดูนะ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด ได้ผลรวมเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกศูนย์ของที่ได้เจ็ดครับ ได้ดับเลขเจ็ดนะ อันนี้เป็นสูตรของ ดับสิบล่าง ตลอดชีพสูตรที่สาม อย่า อย่าลืมนะครับ สำคัญกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลข ท่านจะรู้ทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ทุกทุกสูตรครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ